ในโลกของเรามีสิ่งลึกลับมากมายที่เรายังไม่สามารถหาคำตอบได้ และผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆ คงเคยเห็นกลุ่มก้อนหินประหลาดที่ถูกจัดวางอย่างตั้งใจ แต่ไม่รู้ว่ามันมีไว้เพื่ออะไร และใครสร้างมันขึ้นมาอย่าง Stonehenge หนึ่งในโบราณสถานลึกลับ และน่ามหัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง ที่ยังคงหาคำตอบแน่ชัดไม่ได้ว่า สิ่งสิ่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาไว้ทำไม แต่ก่อนที่เราจะหาคำตอบกับเจ้าหินกลุ่มนี้ เรามาทำความรู้จักกับมันดูก่อน Stonehenge กลุ่มหินประหลาดนี้ อยู่บนบริเวณตอนใต้ของเกาะอังกฤษ มันตั้งอยู่ในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ที่มีชื่อว่า ทุ่งราบซิริสเบอรี แล้วเราสามารถมองเห็น Stonehenge ได้อย่างชัดเจน เพราะว่าในบริเวณนั้นมีเพียงก้อนหินเหล่านี้ตั้งอยู่เพียงอย่างเดียว แล้วจำนวนของก้อนหินเหล่านี้ก็มีไม่น้อยเลย เพราะว่ามันมีมากถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ก้อน มันถูกตั้งเรียงเป็นรูปร่าง วงกลมซ้อนกันเป็นสามวง ลักษณะการจัดวางของมันจะแตกต่างกันไป ทั้งวางนอนหรือวางตั้งขึ้น และบางก้อนก็ถูกวางพาดกัน น้ำหนักหินแต่ละก้อนมีน้ำหนักมากกว่า สามถึงสี่ ตัน ซึ่งถือว่าหนักมากเลยทีเดียว และนี่คือลักษณะของเจ้ากลุ่มหินก้อนนี้ กลุ่มกองหินปริศนาซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลาง ที่ยังไม่อาจบ่งชี้ที่มาของหินเหล่านี้ได้อย่างชัดเจน แม้ว่า Stonehenge จะดูเป็นสถานที่อันสวยงามกลางทุ่งหญ้า แต่ก็มีความลึกลับและน่าสะพรึงกลัวไม่แพ้กันเลย เพราะตามที่นักวิทยาศาสตร์ได้คำนวณอายุของ Stonehenge พวกเขาก็พบว่ามันมีอายุมากถึง ห้าพัน ปี และหินแต่ละก้อนก็ถูกจัดวางไม่พร้อมกัน และมีระยะห่างกันนานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีเลยทีเดียว มันจึงทำให้หินแต่ละก้อนมาจากต่างยุคต่างสมัยกันนั่นเอง แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ ในยุคอดีตกาลนานขนาดนั้น คนที่สร้างสถานที่นี้ขึ้นมา พวกเขาสามารถขนหินที่หนักขนาดนี้มาได้ยังไง เพราะว่าบริเวณทุ่งหญ้าดังกล่าว ไม่มีจุดบ่งชี้ได้เลยว่า จะมีก้อนหินใหญ่แบบนี้ตั้งอยู่ และเรื่องลึกลับที่จนปัจจุบัน มนุษย์เราที่มีความรู้และเทคโนโลยีขนาดนี้ ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้นั่นก็คือ ใครที่เป็นคนสร้างมันขึ้นมา เพราะแน่นอนว่าในสมัยนั้น เครื่องมือที่จะสร้าง Stonehenge ขึ้นมานั้นมันไม่ง่ายเลย ทั้งการขนย้ายหิน การนำหินต่างๆ มาขัดและตกแต่งให้มีส่วนเหลี่ยม ความมน หรือแกะสลักเดือยเชื่อมระหว่างก้อนหินแต่ละก้อน ให้วางเข้าหากันได้อย่างพอดีพอดี อย่างกับไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ยังไงอย่างนั้น จนทำให้เกิดการสันนิษฐานต่างๆขึ้นมาว่า มนุษย์ต่างดาวที่มีเทคโนโลยีมากกว่าเรา เป็นคนสร้างสิ่งนี้เอาไว้ เมื่อมาเยือนโลกในแต่ละครั้ง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่เห็นได้ชัดเจน หรือจะเป็นความเชื่อที่ว่ายักษ์สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาในยุคที่มนุษย์ยังไม่มีอารยธรรม ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังคงเป็นปริศนาดำมืด และไม่มีใครรู้วัตถุประสงค์ของหินนี้ แต่เราลองมาดูมุมของนักวิทยาศาสตร์ ที่เขาให้เหตุผลกันบ้างดีกว่า เพราะได้มีทีมนักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดี เคยมาสำรวจเจ้าหินกลุ่มนี้อย่างละเอียด จนทำให้ค้นพบแหล่งที่มาของกลุ่มหิน Stonehenge ว่ามีหินกลุ่มหนึ่ง มีแหล่งที่มาห่างไกลจากที่ตั้งของมัน ราว หนึ่งร้อยแปดสิบ ไมล์ หรือราวๆ สองร้อย อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรเลยทีเดียว และจุดที่ค้นพบหินประเภทเดียวกันกับสโตนเฮดนั้นก็คือทางตอนใต้ของเวลส์นั่นเอง และหลังจากการศึกษาอย่างยาวนาน ก็ได้มีบทความจากวารสาร Antiquity โดยไมเคิลปาร์เกอร์เพียร์สัน นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยแห่งลอนดอน เขาได้ศึกษาจนค้นพบว่ากลุ่มหินสโตนเฮดนี้ถูกเรียกว่าบลูสโตน มันถูกเรียกตามลักษณะโทนสีของหินที่ออกสีฟ้าจางๆ จากข้อมูลก่อนหน้านี้ หินบลูสโตน สี่สิบสอง ชิ้นในสโตนเฮดมาจากเทือกเขาเพรซิลีในเพมโบรกเซียทางตอนใต้ของเวลส์ แต่การศึกษาล่าสุดมีข้อมูลบ่งชี้ถึงอีกหนึ่งสมมติฐานว่าหินบลูสโตนในสโตนเฮดนั้นมาจากพื้นที่ที่เป็นเหมืองสองแห่งที่มีชื่อว่าคอนเกอร์ด็อกและเครกโรไวเฟเลนเพื่อนำมาสร้างเป็นอนุสรณ์กลางทุ่งบนที่ราบซิลิสเบอรีทางตอนใต้ของอังกฤษ หินเหล่านี้ได้ถูกขนย้ายมาจากเหมือง และทีมสำรวจก็ได้ค้นพบถ่านโบราณ และเครื่องมือที่ทำจากหินในบางจุดของพื้นที่ ก็พบถ่านที่ถูกปะปนกับดิน และหินอยู่ในแท่นโหลดที่เป็นแพลตฟอร์มบางอย่าง และจากการค้นพบแท่นโหลดที่สร้างไว้ นักโบราณคดีก็เชื่อว่า หลังจากที่ใช้เชือกลากเสาลงมาบนแท่นแล้ว จากนั้นก็เคลื่อนมันลงมาบนเลื่อนไม้ และใช้คนที่แข็งแรง ลากเสาบนพาหนะเลื่อนที่ทำจากไม้เพื่อเคลื่อนย้ายเสาไป ซึ่งคาดการณ์ว่าอาจใช้สำหรับเป็นจุดเคลื่อนย้ายเสาขนาดใหญ่ การศึกษาบ่งชี้ว่าหินบลูสโตนปรากฏบนพื้นผิวหลายล้านปีก่อน มันได้เกิดจากชั้นผิวของแมกมาในชั้นที่เย็นตัวลง จนหินมีลักษณะเป็นทรงเสาแนวตั้ง พอเวลาผ่านไปหลายยุคเข้า หินรอบแมกมาก็กร่อนออก จนเหลือแค่หินที่เรียกกันว่าบลูสโตนนั่นเอง และทีมสำรวจก็เชื่อว่าหินบลูสโตนอย่างน้อย ห้า ชิ้น จากทั้งหมดในสโตนเฮดมีที่มาจากเหมืองสองแห่งที่เราบอกไปข้างต้นนายไมเคิลปาร์เกอร์เชื่อว่าในยุคก่อนประวัติศาสตร์ น่าจะเล็งเห็นลักษณะตามธรรมชาติของหินที่ปรากฏนั้นเป็นรูปร่างแนวตั้งขึ้นมาอยู่แล้ว สอดคล้องกับสมมติฐานว่ากลุ่มคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนย้ายหินมากกว่าที่จะต้องแกะสลักให้เป็นรูปร่าง วิธีการก็แค่ อาศัยเครื่องมือพื้นฐานทั่วไป อาทิค้อน ชแลง เชือก และลิ่ม เจาะดันเข้าไปในช่องว่างของหิน ก็สามารถดึงเสาไปได้อย่างง่ายดาย และจัดวางได้ตามแบบสโตนเฮดที่เราเห็นจนถึงทุกวันนี้ แต่หลายคนก็อาจจะตั้งคำถามว่าในยุคนั้นคนจะสร้างสิ่งนี้ได้จริงๆหรือ เพราะการเคลื่อนย้ายเสาที่ใหญ่และหนักขนาดนี้ในยุคก่อนที่ยังไม่มีเครื่องมือทันสมัยนั้น มันจะเป็นไปได้หรือไม่ นิโคลัส เพียส นักธรณีเคมีจากมหาวิทยาลัยในเวลส์ที่ร่วมศึกษาด้วยตอบคำถามนี้ว่าหินบลูสโตนใหญ่ก็จริง แต่ไม่ได้ใหญ่โตขนาดที่มนุษย์ยุคหินที่แข็งแรง ไม่สามารถลากไปได้ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดว่าทำไมผู้สร้างอนุสรณ์สโตนเฮดนี้ในช่วงแรกต้องลากหินหนักมาไกลขนาดนี้นั้น ยังเป็นคำถามที่แม้แต่ทีมวิจัยยอมรับว่าให้คำตอบแบบเฉพาะเจาะจงได้ยาก และอย่างที่บอกไปครับว่า แม้เราจะรู้ที่มาอันน่าประหลาดของเจ้าหินยักษ์จำนวนมากนี้ แต่เราก็ยังไม่รู้ถึงจุดประสงค์ที่แน่ชัดอยู่ดีว่ามันถูกใช้เพื่อการใด ทว่ายังมีอีกหลายการคาดเดาที่น่าสนใจ เกี่ยวกับเจ้าหินกลุ่มนี้เช่นจากทีมนักวิทยาศาสตร์ที่ตรวจสอบคาร์บอนของหินเชื่อว่าการจัดวางหินแบบฮนที่มีลักษณะกลุ่มหินหรือไม้วางเรียงกันเป็นวงกลมกลุ่มหินเหล่านี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราชหรือบางทีอาจจะเป็นสถานที่ทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่าในยุคโบราณซึ่งเกี่ยวข้องกับการบูชาของพระอาทิตย์เพราะกลุ่มก้อนหินวางแนวเป็นเส้นตรงกับดวงอาทิตย์และอีกข้อสงสัยของหินสโตนเฮดนี้ก็คือจริงๆแล้วมันอาจจะถูกสร้างมาเพื่อศึกษาทางด้านดาราศาสตร์สังเกตปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าเช่นสุริยุปราคาจันทรุปราคาเป็นเครื่องคำนวณยุคก่อนมีประวัติศาสตร์ซึ่งใช้เป็นปฏิทินดาราศาสตร์และโหราศาสตร์เพราะแนวของหินกลุ่มก้อนต่างๆล้วนมีความสัมพันธ์กับแนวการเคลื่อนของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวพระเคราะห์ทั้งสิ้นนั่นเองและสมมุติฐานต่อมาที่เชื่อกันว่ามันถูกใช้เป็นสถานที่รักษาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงและดนตรีจากมหาวิทยาลัยฮัดเดอร์ฟิลด์ค้นพบว่าแท่งหินมหึมาที่ตั้งตระหง่านเป็นวงกลมเหนือเนินดินสามารถสะท้อนเสียงได้อย่างวิเศษนักวิจัยคาดว่าดนตรีที่เล่นกันบริเวณสโตนเฮดคงเป็นเพลงที่มีจังหวะธรรมดาซ้ำๆและให้สะท้อนก้องอยู่ในบริเวณนั้นตรงกับเทคโนโลยีกลศาสตร์นาโนซึ่งเป็นเทคโนโลยีช่วยปรับปรุงวิจัยด้านการแพทย์ด้านการผ่าตัดการผลิตอาหารและเชื้อเพลิงอีกสมมุติฐานก็คือเป็นสถานที่ประกอบพิธีศพและเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความตายของกลุ่มชนชั้นสูงในยุคก่อนประวัติศาสตร์จากการค้นพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณฝังอยู่ในบริเวณดังกล่าวตั้งแต่ประมาณเมื่อ สามพัน ปีก่อนคริสตศักราชซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่สโตนเฮดเริ่มถูกสร้างขึ้นมาและคาดว่าน่าจะถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีศพสำหรับชนชั้นสูงในสมัยยุคหินยาวนานต่อเนื่องกันไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ปีแต่ถึงสมมติฐานนี้จะดูน่าสนใจที่สุดเพราะว่านักโบราณคดีขุดพบหลุมศพจำนวนมากแต่ก็ไม่สามารถบ่งชี้ได้เลยว่านี่คือความตั้งใจที่แท้จริงของผู้สร้างสโตนเฮดนี้ขึ้นมาเพราะยังมีอีกหลายข้อสงสัยที่เรายังไม่สามารถหาคำตอบเกี่ยวกับมันได้อย่างชัดเจนถึงทฤษฎีทั้งหลายในปัจจุบันจะสามารถพิสูจน์ได้เป็นเหตุเป็นผลมีหลักฐานมีตัวเลขสถิติสนับสนุนว่าความเป็นจริงแต่ก็ยังไม่มีทฤษฎีไหนเลยที่จะไขปริศนาอันลึกลับดำมืดของสโตนเฮดได้อย่างกระจ่างสมบูรณ์โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าใครเป็นผู้สร้างมันยังคงเป็นสิ่งที่น่าค้นหาสำหรับเจ้าสิ่งนี้ว่าที่จริงแล้วมันถูกสร้างโดยใครและสร้างเพื่ออะไรกันแน่แต่ตามที่พวกเราคิดก็อาจจะเป็นเพราะว่าการมีอยู่ของมันมีมานานมากแล้วจนหลักฐานหลายอย่างได้หายสาบสูญไปหรือจริงๆแล้วทฤษฎีบ้านๆอย่างการที่มันถูกสร้างโดยมนุษย์ต่างดาวจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุดกันแน่เราก็อาจจะต้องศึกษากันต่อไปเพราะในอนาคตความจริงของปริศนานี้อาจจะปรากฏทฤษฎีที่แท้จริงขึ้นมาหรือมันจะกลายเป็นปริศนาตลอดไปเลยก็ได้ใครจะรู้และนี่แหละครับคือเรื่องราวของ Stonehenge หินปริศนาแห่งเกาะอังกฤษเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากระซวกสตอรี่และถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ